มึงมึงไดร์เป่าผมพี่สาวกูเขาพังพี่สาวกูเขาก็เลยไปซื้ออันใหม่อยากได้แบบสี่พันวัตต์แบบแรงๆพอของมาถึงก็เลยลองแกะกล่องถ่ายคลิปดูเพื่อให้ร้านเขาดูว่าของมีปัญหาหรือเปล่าแต่มึงดูกูได้อะไรกูได้ไฟแช็กกูได้ที่จุดแก๊ส เอามาเป่าผมทีกูว่าโน่นแห้งแห้งยันลากพวกมึงดูควันโอ้โหโอ้โหมึงดูไฟ บ้านใครคะที่จุดเตาแก๊สมาเอฟต่อไปได้นะ ไปแล้วพักพักพัก โทษใครไม่ได้โทษตัวเองที่ไปซื้อของจีนนั่นแหละ
หมายศาลอาญามีนบุรีที่คห้าศูนย์สองทับสองห้าหกสี่ครับ
พี่อาร์ตครับเดี๋ยวลุงลุงฝากของไว้ก่อนได้ไหม
วันที่ ยี่สิบเจ็ดตุลาคม ศาลอาญามีนบุรีวันที่
เดี๋ยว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 ครับ
ยี่สิบเจ็ดตุลาคม สองห้าหกสี่ ครับ ร้อยเอกธนยศน้ำแสงผู้ร้องครับหมายถึงผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคครับ
ครับ น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวบอก
ด้วยศาลเห็นมีเหตุอันควรให้ค้นอาคารพาณิชย์เลขที่หนึ่งทับสิบถนน
ได้ครับ เดี๋ยว
เลียบ คลองลำกอไผ่แขวงลำปากีเขตลาดกระบังกรุงเทพ
ของลำก่อน
อ๋อครับครับแต่ว่ามีอยู่ในรายการ
เพื่อพบและยึดสิ่งของต่างไดร์เป่าผมและผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมอื่น
เลขที่เดียวกันนะหรือว่า
ตาม พระราชกฤษฎีกาประกาศกำหนดมาตรฐานตามพรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสองห้าหกสี่
ในโครงการหรือว่าเลขที่
จึงออกหมายค้นนี้ให้พันตำรวจเอกวริศ ปทุมรัตน์ผู้กำกับการสาม พันตำรวจตรีวัลลภ พุทธกำบังสารวัตรร้อยเอกธนยศน้ำบางแสนครับ
ค่ะ
ร้อยเอกกฤษดาจิตรวณิชกุลรองสารวัตรพร้อมพวกในราชค้นสถานที่ต่อไปนี้ครับสถานที่
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
คือเลขที่หนึ่งทับสิบครับในวันที่ยี่สิบแปดตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกา
ค่ะ ค่ะ
รับทราบนะครับ
ค่ะ
หมายค้นจากศาลอาญาเลขที่เก้าสองสองทับสองห้าหกสี่ครับ
ครับ
ร้อยเอกธนยศผู้ร้องครับหมายถึงผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ด้วยศาลเห็นมีเหตุอันควรให้ค้นเขาให้ทำการตรวจค้นทาวน์โฮมเลขที่แปดเก้าทับสามสี่หมู่บ้านสุภาลัยหลักสี่ดอนเมืองถนนท่าอากาศเขตดอนเมืองกรุงเทพครับ
ครับ ครับ
เพื่อพบและยึดสิ่งของผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรม ไดร์เป่าผมผลิตภัณฑ์ตามอุตสาหกรรมครับ
อืมครับ
ตามพรบมาตรฐานอุตสาหกรรมสองห้าหนึ่งนะครับ
ครับ
จึงออกหมายค้นให้พันตำรวจเอกวริศ ปทุมรักษ์ผู้กำกับผมนะครับพันตำรวจตรีวัลลภ พุทธบังสารวัตรแล้วร้อยเอกธนยศน้ำบางแสนตัวผมเองครับแล้วก็ร้อยเอกกฤษดาพร้อมพวกนะครับ ให้ทำการค้นในวันที่ยี่สิบสี่ครับตั้งแต่เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์นาฬิกาครับจนกว่าจะเสร็จสิ้นการตรวจค้น
ครับ
รับทราบนะครับ
รับทราบอันนี้มาค้นเรื่องใดใช่ไหมครับ
มาค้นครับเรื่องใดครับเรื่องตามพรบแล้วก็ตามพรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้ขายไหม
อืมขายครับ
โอเคครับงั้นขออนุญาตนำ
ครับขออนุญาตนำตรวจเลยครับแสดงครับ
เอามาใช่ไหมยัง อืม
ใส่ถุงแล้วครับการยัดแล้ว
มีก็ส่งมีนะทำลาย
ทำลายอยู่แล้ว มีก็ส่งหมดอยู่แล้วพี่
ไม่อยู่ในเนี้ย น่าจะมีกล่องที่ ข้างล่าง